กราบสวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับช่องพี่เดือนพาปั่นอีกตามเช่นเคยนะครับผมนะวันนี้เราก็มาเล่นกันรอบ2นะครับผมทุกคนโอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับผมนะก็ ลุยเลยดีกว่าครับผมนะ พูดเยอะแล้วรู้สึกว่าเจ็บคอว่ะทุกคน น้ำก็ไม่ได้กินนะครับผมนะ <laughs> วันนี้ก็หยอกนะครับผมนะทุกคนหยอกหยอกนะครับวันนี้ก็พกทุนมา700 บาทนะครับผมนะไป ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับขออนุญาตเผาหัวก่อนแล้วกัน3 บาท 30 รอบไปครับผม แบบเอาขี้เกลือมันออกหน่อยแล้วกันนะผมนะ มา โอ้โห มาดิครับผมดอกนี้โอ้โห มาไหลอยู่นะไหลดีอยู่นะ โอ้โห free game อีกตัวหนึ่งแป๊บหนึ่งนะผมนะทุกคนนะ แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ โอ้โห มา เผาหัวเป็นยังไงกันบ้างครับทุกคน เจ๊งหรือเปล่าหรือว่า free game มาครับมาดิเฮ้ย อีกตัวเดียวอุ้ยมา2ตัวแล้วครับผม ปวดหัวเลย อะไรครับเนี่ยมา2ตัวจะมาทำไมก่อน โอ้ ผมนี่เกากระบาลเลยครับผม ปวดเลยปวดเลยไม่ได้ปวดหัวนะกูปวดหลัง <laughs> ปวดหลังนะ โอเคไป ขออนุญาตเล่น bet 10 บาทเลยแล้วกันนะครับผมนะ หมุนหานะครับผมนะหมุนหา free game ดีกว่าครับ คือแบบ ถ้าเราไป bet เองมันยังไงไม่เอ้ยถ้าเราไปกด auto มันยังไงไม่รู้ว่ะทุกคน เรากดหาดีกว่านะเราหมุนหาดีกว่านะฮะหมุนด้วยตัวเองนะครับผม จะมาก็มาไม่มาก็มาเถอะนะ กูอยากได้ตังค์ <laughs> สวยครับ สวยครับแบบนี้138 บาทหวานเจี๊ยบรวมกันเป็น231 บาท เอาเรื่องว่ะทุกคน หมุนเองถือว่าจ่ายนะ ไม่ได้แย่นะครับไม่ได้แย่นะ วันนี้มาด้วยทุน700 บาทจะไปเท่าไหร่ครับ700จะไป 7,000 หรือเปล่า หรือว่าแบบ7ข้างหน้ามันจะหายมันเหลือมันอาจจะเหลือแต่ศูนย์อะไรอย่างนี้ <laughs> มันเป็นไปได้หมดนะโอ้ยดอกนี้185 บาทไปต่ออีก55ดอกนี้ไปต่อ10รู้เรื่องครับผมมาดิฮะไหลนะไหลเบ็ด10นะ270 บาททุกคน โอเคครับผมเฮ้ย scatter ตัวเดียวขอตัวเดียวมาเถอะพ่อ มาหน่อยเฮ้ยเยอะขนาดเนี้ยมาต้องมาแล้วแหละ โอ้โหทุกคน จะมาอยู่แล้วทุกคน ไหลให้อีกรอบเดียวก็ไม่ได้เลยเหรอถามจริงเหอะ โอ้โหรางวัลเมกะ ไม่ค่อยดีใจนะเอาตรง ไม่ค่อยดีใจเท่าไหร่นะ600อ่ะอยากได้ free game มากกว่าทุกคน free game มันอาจจะจ่ายเยอะกว่านี้นะเพราะตัวคูณมันแบบเวลามันได้ไหลคือมันไหลจัดอะทุกคน เนี่ยมันอยู่ข้างบนเนี่ยทุกคน โอ้ free game มา2ตัวแล้วทุกคน ปวดหัวจัดเลยว่ะทุกคนไอ้เหี้ย10มาเจ๊แถวแรก แล้วก็เงียบหายเลย แล้วก็เงียบหายแล้วก็ไม่จ่าย ไปขออนุญาตเล่น bet 30เลยแล้วกันนะครับผมนะ โอเคครับผม free game มาจนได้ครับ โอ้โหรอตั้งนานนะครับผมนะคิดว่าจะไม่มาแล้วนะฮะไปดีครับผมรอเลยอ่ะ bet 30นะครับผมนะ เฮ้ย2รอบแล้วว่ะ รอบ3จ่ายก่อนสวยครับ ไว้2ตัวแบบนี้การันตีการจ่ายครับเอแถวแรกมาพ่อโอ้โหไม่มาเลยว่ะ เกรงใจ bet หน่อยครับจ่ายแต่ละทีก็เกรงใจ bet หน่อยเฮ้ย โอ้โหเน็ต ไม่ใช่ bet นะเน็ต เน็ตครับตอนนี้โอ้โห กว่าจะมา กะจะหลับอยู่แล้วนะครับผมนะ โอ้โห เข้า free game ทำไมผมถามก่อนดิ เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห free game bet 30ไม่เกรงใจ bet ผมเลยนะทุกคน ท้อว่ะทุกคน เชื่อท้อว่ะจริงๆ bet 30นะเฮ้ย bet 30 free game จ่ายให้แค่นี้เหรอ เกินไปหรือเปล่าทุกคน โอ้ ไปครับขออนุญาตเล่น bet 50เลยแล้วกันนะครับผมนะ มาดูกันนะฮะว่า bet 50ถ้า free game มาจะจ่ายเท่าไหร่นะครับผม สวยครับ ยังไงล่ะโอ้โห มาขอแบบ30รอบเลยแล้วกันนะผมนะ ขอแบบให้มันหมุนเองนะผมนะเราไม่หมุนแล้ว เราหมุนแล้วดวงเราไม่ดีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะผมนะเข้า free game แล้วไม่จ่ายนะ เป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับ มา เข้า free game bet 30ไปแล้วแต่โคตรโหดทุกคน ใครเห็นก็ว่าโหดอ่ะนะ ผมยังเบื่อ เข้า free game bet 30ผมยังเบื่อจ่ายแค่นั้นอ่ะ โอ้ไม่ต้องเข้านะถ้าจ่ายแค่นั้นไม่ต้องเข้า โอ้โหเจไม่มาเลยว่ะ คิวแถวแรกปะ ยังไงล่ะครับ โอ้โหลงมาเหลือ700 เฮ้ยกด bet 50ไม่เข้าเลยเฮ้ย โอ้โห ยังไงกันครับเนี่ย โอ้ไม่ไหวละ <laughs> ขอเล่น bet 10 บาทดีกว่านะครับผมนะทุกคนนะ bet แบบ bet เยอะไม่จ่ายเลยว่ะทุกคน คืออะไรกันครับไม่จ่าย โอ้โห เมื่อกี้ขึ้นไป 1,900แล้วเกือบ 2,000 แล้วทุกคน เล่น bet เยอะโอ้โหเจ๊งเลย บ่นไปเจ๊งไป หรือว่ามันได้ยินเราบ่นไหมทุกคนมันอาจจะไม่พอใจมันอาจจะเคืองอะไรอย่างงี้นะ บ่นเยอะไม่ต้องเอาแล้วอะไรอย่างเงี้ยทุกคน คือแบบ มาขอหน่อย สวยครับ คิวแถวแรกมา โอ้โหคิวแถวแรกอะ my friend 18 บาท10แถว2มาไหมไม่มาว่ะ ยังไงล่ะครับแบบนี้เคแถวแรกมาหน่อย โอ้โหไม่มาเลยขออะไรไม่เคยจะได้เลยนะทุกคน โอเคครับผมนะ free game มาจนได้ฮะทุกคน โอ้ คิดว่าจะไม่มาแล้วนะครับผมนะ มาจนได้ครับไปครับผม เหลือ150 บาทไอ้เหี้ย มา กูว่าเหมือนเดิม เหมือนเดิม ปวดกระบาลเลยทุกคน ปวดกระบาลจริงเจอแบบเนี้ย สวยครับ เหลือ2 ดอกสุดท้าย ว่ายังไงก่อน มา เข้า free game bet 10 บาทจ่ายแค่นี้เหรอ เชื่อบอกเลยนะวันนี้นะทุกคนนะใครจะเล่น PG บอกเลยว่าเว้นเกมนี้ไว้ก่อนนะ เว้นไว้ก่อนสักวันหนึ่งเหอะนะ คือแบบ โอ้จะเอากูจนได้เลยว่ะทุกคน ยังไงครับมาเจ๊งก็คือเจ๊งแค่นั้นแหละ เอา มาครับ free game แก้มือครับผมทุกคน นะ ขอแค่จ่ายแค่นั้น free game แก้มือ โอเค ไม่จ่ายก็เลิกจ่ายก็เลิกแค่นั้นแหละพอไม่อยากเล่นไรเหี้ยเกินไปว่ะ สวยครับ2มาดิคิวต่อแบบนี้ โอ้วาย2ตัวการันตีการจ่ายจริงทุกคนแต่แบบ โอ้โห มาทำเฮ้ย ได้อยู่นะสวยงามครับ วาย2ตัวการันตีการจ่ายจริง โอ้โห10แถว2ไม่มาเลยว่ะ ไปลุยกันต่อครับผม ขึ้นมา700ละได้ทุนคืนแล้วทุกคน ขอกำไรหน่อยเหอะโอเคมาครับ ไหลยาวๆแบบนี้1,600รู้เรื่องครับผมทุกคนโอ้โห10ต่อมาดิเอต่อแล้วแบบนี้สวยงามครับยังไงล่ะครับผมมาละครับดอกนี้ ให้มันได้แบบนี้เลยดิทุกคน เชื่อคือแบบโอ้จะตายอยู่แล้วทุกคน จะหมดแล้วนะ ยังแบบโอ้ ขอบคุณครับบอกเลยว่าขอบคุณนะไม่มีคำอะไรจะให้นอกจากคำว่าขอบคุณแค่นั้นแหละนะ มา ขอแค่จ่าย จะได้เลิก สวยงามครับ โอ้โห เหลือ2ดอกสุดท้ายว่ายังไงครับผม my friend สุดท้ายสไตล์ PG กูว่านะ เอ้ยจ่ายอยู่อ่ะ ได้อยู่ ไม่สไตล์ PG ได้อยู่กีตาร์มาดอกนี้สวยงามครับ ไปต่อไหม สวยงามมา ไหลไปอีกไหลยาวๆไหลยาวๆโอ้ยดอกนี้อีก783 บาท เบ็ด10 บาทนะ กะจะเจ๊งอยู่แล้วทุกคนโอเคครับผมนะเบ็ด10 บาทแตก3,700อย่างเอาทุกคน โอ้เกือบไปแล้วทุกคนเกือบไม่ได้เล่นแล้วนะ โอเคครับผมนะคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้ครับผมนะไว้เจอกันคลิปหน้านะครับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ ไปแล้วฮะวันนี้ก็สวัสดีครับผม